สวัสดีครับ ผม Willy Mirage ครับ วันนี้เราอยู่ในรถ New TOYOTA YARIS Cross ครับ กับชุดมหามตะนิรันดร์กาลครับ กับเซตนี้เลยครับ สุดยอดลำโพงเสียงใส Infinity by Harman ครับ ในรุ่น Reference ครับแยกชิ้นอย่างดีคู่หน้าและคู่หลังครับ มาพร้อมกับ sub box ของ Alpha Acoustic ครับ sub เทพพลังเบสนุ่มลึกสุดใจครับ และพลาดไม่ได้กับความบันเทิงสูงสุดครับ กับระบบ AI Box อัจฉริยะครับ ติดตั้งไปบนหน้าจอเดิมของรถครับ การติดตั้งจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียวครับลำโพง Infinity by Harman ที่ประตูบานหน้าก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็นลำโพง 2.7 โอห์มอย่างดีครับ มาพร้อมกับ DAMP Mercury Gold ที่ประตูครับ แข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับ ในส่วนของลำโพงเก่าครับนี่ครับถอดมาเรียบร้อยครับกรวยเป็นกระดาษธรรมดาครับ ดูครับโครงสร้างเป็นพลาสติกครับ บางนิดเดียวเองครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับลำโพง Infinity by Harman ที่ประตูบานหลังก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ งานเนียบนิ่งสวยงามครับ มาพร้อมกับ DAMP Mercury Gold ที่ประตูครับ damp เก็บเสียงทั้ง 4 บานประตูครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ sub box Alpha Acoustic ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ติดตั้งซ่อนใต้เบาะได้อย่างลงตัวครับ sub เทพพลังเบสนุ่มลึกสุดใจครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับกับชุดมหาอมตะนิรันดร์กาลในรถ TOYOTA YARIS Cross คันนี้ครับ อันนี้ก็มาพร้อมกับกล่อง AI Box อัจฉริยะครับ ติดตั้งเป็นหน้าจอเดิมของรถเรียบร้อยครับ สามารถใช้งานอย่าง YouTube Netflix ทีวีออนไลน์หรือ Google Maps ได้เลยครับ เดี๋ยวไปรับชมอย่าง YouTube กันครับ YouTube ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆให้ชมมากมายครับ เดี๋ยวเข้าไปชมสั้นหนึ่งครับ YouTube ครับ หน้าจอภาพคมชัดเลยครับ สเปค RAM 8 ROM 128 ครับ
I'm trying to hold
โอ้โห
my breath.
มิติเสียงสุดยอดครับ
Let it stay this way. Can't let this moment end. You set off a dream in me.
Getting louder now. Can you hear it
คันนี้มาพร้อมชุดลำโพง Infinity by Harman ครับ
echoing?
สุดยอดลำโพงเสียงใสจาก USA ครับ
Take my hand, will you share
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ
this with me? 'Cause darling,
มีที่ เสียงเปิดกว้างครับ
all the shine of a thousand spotlights, all the stars we steal from the night sky will never be enough, never be enough.
พลังเบสนุ่มลอยครับ
Towers of gold are still too little. These hands could hold the world, but it'll never be enough. Never be enough for me.
เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ
Never, never, never for me, for me. Never enough, never enough for me, for me, for me. All the shine of a thousand spotlights, all the stars we steal from the night sky will never be enough, never be enough. Towers of gold are still too little. These hands could hold the world, but it'll never be enough, never be enough.
โอ้โห พลังเสียงมันสุดยอดมาก ๆ ครับ โอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ที่ Mirage ออโดทุกสาขาครับ ตามหมายเลขลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ